สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะครับ วันนี้จะนำเสนอรถในเมืองนะครับ เป็นรถน่ารักน่ารักหนึ่งค่ายนะครับ จาก Nissan Juke นะครับ คันนี้นะครับ สาวๆหลายคนชอบนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ สวยนะครับ แล้วก็แปลกดีนะครับ เป็นรถเครื่อง หนึ่งจุดหก เบนซิน หรือที่เรียกกันว่า Nissan Juke นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ หน้าตาก็ดูดูแปลกดีนะครับ สวยแบบสวยแบบแปลกๆนะครับ บางคนก็เรียกว่าหน้ากบนะ ไฟก็ดีไซน์สวยดีนะ เป็นไฟไฟด้านหน้าด้านล่างด้านบนนะครับ ถือว่าแปลกดีรุ่นนี้นะครับ สวย นะเปิดห้องเครื่องมานะครับ ก็จะเจอเครื่องยนต์นิสสันนะ เครื่องยนต์สี่สูบเบนซินนะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครับเนี่ยเดิมหมดนะครับ สีเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับ ซอกเดิมหมดคันนี้นะครับ อย่างที่บอกเหมือนเดิมครับ Open Road ของเราจ้างบริษัทชั้นนำในการตรวจสภาพรถให้ มีใบ certificate ให้นะครับ ตรวจโครงสร้างรถ แบตเตอรี่ นะครับ สภาพยาง เครื่องเกียร์นะครับ ทุกอย่างเลขตัวถังทุกอย่างในนั้น report ลูกค้าจะเห็นหมดนะครับ เราจ้างตรวจหมดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าซื้อที่ Open Road จะมีรถชนหนักพลิกคว่ำไหม อันนี้การันตีแน่นอนไม่มีแน่นอนครับ โอเคนะครับ อ่ะต่อมามาดูด้านข้างนะครับ ไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับ ส่วนล้อเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด ครับ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะ รัดยางมาโดยโยโกฮาม่านะครับ โอ้โห ยางดีด้วยจากญี่ปุ่นนะ สีเทาเดิมโรงงานนะครับ อ่า ก็ดูสวยดีนะ อ่ะมาดูด้านหลังกันต่อ เดี๋ยวผมเปิดให้ ด้านหลังว่าจะกว้างไหม โอเค ด้านหลังถือว่ากว้างมากนะครับ เก็บสัมภาระได้ พับเบาะได้นะครับ นะ ถือว่าสวยงามมากๆ ไฟท้ายก็สวยดี เก๋ดีครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับ แต่ส่วนที่ผมเข้ามาแล้วผมสะดุดตามากคือการดีไซน์ของเบาะ Nissan Juke นั่นเองนะครับ คือเบาะหนังเดิมจากโรงงานแล้วก็มีการสกรีนปั๊มนูนนะครับคำว่า Juke เข้ามานะครับ รูเบาะระบายหนังอย่างดี ผมว่าพรีเมียมนะครับ เบาะเขาเนี่ย แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลผสมอนาล็อกนะ ส่วนหน้าจอ front ก็เป็น front แบบ touch screen นะครับ มีพร้อมหมด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แดชบอร์ดของหน้าจอปรับโหมดของการขับขี่ได้นะครับ มี normal มี sport มี eco นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของอุณหภูมิแอร์ เป็นแบบดิจิตอลได้นะครับ ถือว่าการดีไซน์เท่มากนะ ผมว่านะ กับราคาหลักรถที่จับต้องได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ คันนี้นะครับ สามารถจะไฟแนนซ์ได้เต็มลูกค้าเครดิตดีนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเรียนจบใหม่ หรือว่าอยากจะมีรถคันแรกสักคันหนึ่งนะครับ หรือว่าใครอยากได้รถที่เป็นรถสำรองไว้ใช้ หรือคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ผมกล้ารับประกันเลยคันนี้นะ
Nissan Juke คันนี้มีระบบเกียร์ Electronic ซี วี ที คือระบบเกียร์ ซี วี ที ที่มีความแตกต่างจากระบบเกียร์ออโตเมติกทั่วไป ตรงที่ระบบ ซี วี ที มีช่วงอัตราทดเกียร์ที่กว้างมาก ซึ่งนอกจากจะช่วยรองรับการขับขี่ได้หลายรูปแบบแล้ว ยังมีประสิทธิภาพในการรักษารอบเครื่องให้คงที่และต่อเนื่อง ส่งผลให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันดีขึ้น เพื่อช่วยให้ประสิทธิภาพในการใช้พลังงานลดน้อยลงนั่นเองค่ะ
สามารถจะไฟแนนซ์ได้ทุกสถาบันการเงินนะครับ ใครสนใจเข้ามาได้เลยนะ เรามีทีมงานแบบมืออาชีพนะครับ รองรับให้คำปรึกษาสถาบันการเงิน ทุกๆ สถาบันการเงินซื้อสดก็ได้นะ หรือมาทดลองขับที่ Open Road ของเรานะ ติดตามได้ที่นะครับ Open Road Thailand ทางเพจ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท open road ดอท co ดอท ที เอช YouTube Channel Open Road Thailand นะครับ ทุกช่องทางติดต่อเข้ามาได้เลย มาไม่ถูกยังไง แอดไลน์มาที่ แอท Open Road Thailand ของเรานะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามพวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ วันนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ